โอเคครับ ต่อมาก็เป็นหัวข้อเรื่องของ การออมการลงทุนแล้วก็ระบบการเงิน เราจะเริ่มที่สถาบันทางการเงินก่อนนะครับ ก็คือ มันคือกลุ่มนะครับของสถาบันทางการเงินเนี่ยที่ช่วยกันจับคู่การออมของบุคคล กับการลงทุนของอีกบุคคลหนึ่ง ซึ่งมันก็มี2แบบ ก็คือตลาดเงินกับตัวกลางทางการเงินใช่ไหม Financial Market หมายถึง ตลาดเงินและตลาดทุนนะครับ ที่มีบทบาทหน้าที่ในการระดมเงินออมจากบุคคลเนี่ยธุรกิจองค์กรรัฐหรือเอกชนก็ตามนะครับที่มีเงินเหลือหรือเงินออมนะครับ เพื่อนำไปปล่อยกู้ให้กับ หน่วยธุรกิจหรือองค์กรที่ต้องการนำไปใช้ หรือไปการเป็นลงทุนโดยตรงนะครับก็จะมี2แบบก็คือ bond market กับ stock market ใช่ไหม คือตลาดของตราสารหนี้ ตราสารหนี้คืออะไรตราสารหนี้คือ ตราสารทางการเงินที่ผู้ถือเนี่ยมีสถานะเป็นเจ้าหนี้ เช่น ตั๋วเงินคลัง พันธบัตรรัฐบาลแล้วก็หรือเป็นหุ้นกู้เอกชน ซึ่งอีกแบบนึงก็คือ stock market ก็คือตลาดหุ้น หุ้นเนี่ยคือหลักทรัพย์ที่แสดงถึงความเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งในบริษัท นะครับนี่ก็คือ ตลาดการเงิน ต่อมาคือตัวกลางทางการเงินใช่ไหม มันคือสถาบันทางการเงินนะครับ ที่ผู้ออมเนี่ยนำเงินให้ผู้กู้ทางอ้อม คือผู้ออมเงินเอาเงินไปให้ตัวกลางทางการเงิน แล้วก็ตัวกลางทางเงินก็เอาเงินตัวเนี้ยไปให้ผู้กู้ต่อนะครับคือเป็นทางอ้อมใช่ไหมก็เช่นธนาคารหรือการทำกองทุนรวมนั่นเอง กองทุนรวมนี่คือ สถาบันที่ขายหุ้นแก่ประชาชนนะครับ แล้วก็เอาเงินนั้นอ่ะไปจัดสรรหุ้น ไม่ว่าจัดสรรหุ้นไปจัดสรรตราสารหนี้ต่างๆนะครับ แล้วนำกำไรที่ได้จากการ ลงทุนนั้นอ่ะเอามาจ่ายผู้ซื้อหุ้นกองทุนเป็นผลตอบแทนนั่นเอง อันนี้คือกองทุนรวมนะครับ ต่อมาก็คือความแตกต่างของประเภทของการออมนะครับ มันก็มี3แบบก็คือ private saving public saving แล้วก็ national saving private saving เนี่ย คือเงินออมส่วนที่เหลือนะครับ จากรายได้ของครัวเรือนที่ไม่ได้ใช้ในการบริโภคหรือจ่ายภาษี private saving ก็จะเท่ากับ Y นะครับ หรือรายได้ ทั้งหมดเนี่ยลบด้วย T tax แล้วก็ลบด้วย C คือ consumption ก็จะได้ private saving ส่วน public saving เนี่ยมันคือรายได้จากภาษีนะครับ ที่เหลือจากการใช้จ่ายของรัฐบาล คือรัฐบาลเก็บภาษีได้เท่าไหร่ ลบด้วย รายจ่ายของรัฐบาลเนี่ยมันก็จะได้ public saving ซึ่ง ไอ ภาษีเนี่ยมันก็ต้อง ได้มาจากการที่เก็บมาจากประชาชนใช่ไหมส่วนที่ลบไปจาก private saving ซึ่ง public saving ก็เท่ากับ T คือ tax ที่ได้ลบด้วย G นะครับ ก็คือลบด้วย รายจ่ายของรัฐบาลก็จะได้ public saving ต่อไปnational saving ใช่ไหมก็คือ เงินออมของประชาชาติเนี่ย มันคือ เงินออมของรายได้ประชาชาติครับทั้งหมดที่ไม่ได้ใช้ในการบริโภคหรือ การใช้จ่ายของรัฐบาล ฉะนั้น national saving เนี่ยมันก็จะเท่ากับ private saving บวกกับ public saving ใช่ไหม ก็ได้สูตรว่าวงเล็บเนี่ย y ลบ t ลบ c นะฮะรายได้ลบ tax ลบ consumption ปิดวงเล็บบวกด้วย tax ลบ รายจ่ายรัฐบาลมัน พอตัดไปตัดมามันก็จะเหลือว่า y ลบ c ลบ g ก็คือรายได้ทั้งหมดนะครับลบด้วย consumption ลบด้วยรายจ่ายรัฐบาลมันก็จะได้ national saving นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ งบประมาณฮะงบประมาณเกินดุลงบประมาณขาดดุลใช่ไหม อันนี้ก็ง่ายๆคืองบประมาณเกินดุลก็คือ budget surplus เนี่ยก็คือส่วนเกิน ของรายได้จากภาษีจากการรายจ่ายของภาครัฐ budget surplus ก็เท่ากับ tax ลบ รายจ่ายรัฐบาลก็เท่ากับ public saving ใช่ไหมเพราะฉะนั้น งบประมาณที่เกินดุลก็จะเท่ากับ public saving นั่นเอง public saving นั่นเอง ซึ่ง เกินดุลก็แสดงว่า tax เนี่ย มัน tax มันมากกว่า รายจ่ายรัฐบาลนะครับมันก็เลยเกินดุล ส่วนงบประมาณขาดดุลเนี่ยหรือbudget deficit ก็คือรายได้จากภาษี ที่รัฐขาดไปจากรายจ่ายของภาครัฐนะฮะภาครัฐไม่ใช่ภาครัฐ ก็คือ G ลบ T เท่ากับติดลบ เป็นค่าติดลบของ public saving ใช่ไหมแสดงว่าอันนี้คือ tax มันน้อยกว่าคือรัฐบาลเนี่ย มีความสามารถในการเก็บภาษีน้อยกว่า การรายจ่ายของภาครัฐนั่นเอง ส่วนเรื่องของความหมายของ คำว่าการออมกับการลงทุนเนี่ย private saving เนี่ยมันคือ รายได้นะครับที่เหลือจากการที่ครัวเรือนใช้ในการจ่ายภาษีและการบริโภค ซึ่ง ไอ้เงินออมตรงเนี้ย ประชาชนจะเอาไปทำอะไรก็เช่นการซื้อหุ้นกู้การซื้อหุ้นการซื้อพันธบัตรรัฐบาลการซื้อกองทุนการฝากเงินในบัญชีออมทรัพย์ ซึ่งอันเนี้ยเรียกว่าการทำกับ การนำเงินออมไปลงทุนต่อซึ่งคนละอันกับ investment นะมันคือการลงทุนเหมือนกันแต่ว่า อันนี้คือใช้เงินจาก การออมไปลงทุนเพื่อได้เงิน มากขึ้นหรือผลประโยชน์อื่นๆนะครับ ส่วน investment เนี่ยมันคือการที่เราจ่ายไปเพื่อทุนใหม่เพื่อการผลิตทุนใหม่นะครับเช่นการเราจ่ายเงินไปเพื่อการสร้างบ้านใหม่อย่างเงี้ยหรือว่าเราจ่ายเงิน บริษัทรถยนต์เนี่ยจ่ายเงินเพื่อสร้างโรงงานผลิตรถยนต์ใหม่นะครับคือการลงทุนเพื่อสร้างสินค้าบริการสร้างผลผลิตอื่นอันนี้เรียกว่าการลงทุนนะครับ ส่วนการซื้อหุ้นกู้ซื้อหุ้นเนี่ยที่เราเรียกว่าการลงทุนกันเนี่ยมันคือการที่ เป็นกระบวนการหนึ่งที่เราจะเอาเงินออมไปต่อยอดนะครับซึ่งต่างกัน ก็ประมาณนี้นะครับในหัวข้อนี้